ประตูแห่งความสุขเปิดอยู่เสมอสำหรับเราทุกๆคน เพียงแต่เรามีข้อจำกัดบางอย่างที่เราสร้างขึ้นมาจากความคิดความเชื่อของเราจากสิ่งที่เราได้ยินได้เห็นอยู่บ่อยๆ ตั้งแต่เราเป็นเด็กจนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้มันสร้างข้อจำกัดทำให้ชีวิตเรานั้นมีข้อจำกัดอย่างเช่นเราเชื่อว่าเราไม่ดีพอที่เราจะมีชีวิตอย่างเป็นสุข เราไม่มีค่าพอที่จะได้รับความสุข ไม่มีค่าพอที่จะทำให้คนอื่นๆรักเราเอ็นดูเราได้ ในสิ่งเหล่านี้เราอาจได้ยินคำวิพากษ์วิจารณ์ คำตำหนิด่าทอจากผู้ใหญ่ผู้คนรอบข้าง และสิ่งนั้นก็กลายเป็นประสบการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจเรา ส่งผลต่อชีวิตของเรากลายมาเป็นผลลัพธ์ของเราในปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สาเหตุที่เราต้องไปโทษบุคคลเหล่านั้น ไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เราต้องไปโทษอดีต